คำต้องห้ามที่ไม่ควรพูด พูดน้อยลงนิด ชีวิตดีขึ้นเยอะจริงๆ 1. ช่างมันเถอะ คำนี้มักออกมาจากความเหนื่อย แต่หลายครั้งมันคือการปล่อยโอกาสดีๆ หลุดมือ เพราะเราเลิกสนใจ ทั้งที่ใจจริงยังแคร์อยู่ลึกๆ 2. ทำไม่ได้หรอก คำนี้ฆ่าความเป็นไปได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เหมือนปิดประตูใส่ความหวังของตัวเอง ก่อนจะรู้ด้วยซ้ำว่าประตูบานนั้นเปิดง่ายแค่ไหน 3. ไม่ใช่เรื่องของเรา หลายโอกาสพลาดไปเพราะประโยคนี้ ทั้งที่จริงแล้วถ้าเราก้าวเข้าไปนิดเดียว ชีวิตอาจได้บางอย่างกลับมาเกินคาด 4. เดี๋ยวค่อยทำ คำสั้นๆ ที่ทำให้ความฝันยืดเยื้อออกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นเรื่องที่เราเลิกพูดถึงไปเอง 5. เมื่อก่อนฉันเก่งกว่านี้ การยึดติดกับอดีตทำให้เรามองไม่เห็นว่า ตอนนี้เรากำลังเติบโตในแบบใหม่ แม้จะช้าลงแต่ลึกขึ้น 6. ฉันไม่เหมาะหรอก หลายคนพูดคำนี้ทั้งที่ยังไม่เคยลองจริงๆ และสุดท้ายก็อยู่กับความสงสัยว่า ถ้าวันนั้นไม่ปฏิเสธตัวเอง ชีวิตจะไปไกลขนาดไหน 7. ใครๆก็ทำได้ คำที่ลดคุณค่าความพยายามทั้งตัวเองและคนอื่น ทั้งที่เบื้องหลังคำว่าได้ มักซ่อนคืนที่ท้อและน้ำตาไว้เสมอ 8. มันสายไปแล้ว หลายเรื่องไม่ได้สาย แค่เราเพิ่งกล้าหยุดฟังเสียงคนอื่น แล้วเริ่มฟังเสียงใจตัวเองช้ากว่าที่คิด 9. ฉันไม่เก่งพอ คำนี้ไม่ใช่ความจริง แต่เป็นเสียงจากการเปรียบเทียบที่ทำให้เราลืมไปว่า เราเติบโตจากจุดที่ต่างกัน 10. ช่างเขา พูดเหมือนไม่แคร์ แต่ลึกๆ คือการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว แล้วปล่อยให้มันหนักขึ้นทุกวันโดยไม่มีคน 11. มันไม่แฟร์ ชีวิตอาจไม่ยุติธรรมเสมอ แต่การหยุดอยู่กับคำนี้นานเกินไป จะทำให้เราไม่ลุกขึ้นสร้างความแฟร์แบบของตัวเอง 12. ฉันไม่มีเวลา ความจริงคือเราเลือกให้เวลาไปกับสิ่งอื่น และคำนี้กลายเป็นข้ออ้างที่ปลอบใจตัวเองได้ดีเกินไป 13. ก็ฉันเป็นแบบนี้ ประโยคที่ปิดโอกาสในการเติบโต เพราะมันทำให้เรายอมรับนิสัยเดิม โดยไม่ให้โอกาสตัวเองเปลี่ยนแปลง 14. เขาคงไม่สนใจ หลายความสัมพันธ์พังเพราะเราคิดแทนเขา โดยไม่เปิดโอกาสให้การสื่อสารได้ทำหน้าที่ของมันจริงๆ 15. ฉันไม่อยากหวัง บางครั้งการไม่หวังดูเหมือนป้องกันใจ แต่จริงๆ มันคือการปิดโอกาสไม่ให้ความสุขเดินเข้ามา 16. แค่นี้แหละชีวิต คำที่ทำให้เรายอมแพ้ ทั้งที่เรื่องราวยังเขียนต่อได้อีกหลายบท ถ้าเรากล้าเปลี่ยนปากกาในมือ 17. ไม่มีใครเข้าใจหรอก ประโยคของคนที่เหนื่อยมาก แต่หลายครั้งแค่เปิดใจพูด เราอาจพบว่ามีคนเข้าใจมากกว่าที่คิด 18. ไม่เป็นไร ทั้งที่ไม่ไหว คำสุภาพที่ทำให้เราลืมดูแลหัวใจตัวเอง แล้วปล่อยให้ความเจ็บสะสม จนหนักเกินจะเอ่ยขอความช่วยเหลือ